สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guidegan game เล่นเกมกันภาษาพ่อลูกวันนี้เราอยู่กันในเกมคฤหาสน์วิปลาสภาคเสริมถนนลี้ลับแห่งอาคัม คราวที่แล้วเราได้ดูแล้วว่านี่ครับเจ้าบอสตัวนี้ของเราที่ได้มา มัน ยืนไม่ค่อยจะอยู่ เพราะว่า สังเกตดูว่าเห็นไหมที่เท้าของมันเนาะ เนี่ยอย่างนี้แต่ว่าหางมันอะ ยาวล้นมา ก็คือมันยืนไม่ได้อะพอยืนไปสักแป๊บแล้วมันก็เนี่ย อันนี้ดัดมันนิดนึงแล้วแต่ว่ามันก็ยังแบบไม่ค่อยดีมันก็ยังล้มอยู่เนี่ยยืนไม่ดีเพราะว่า หางมันยาวเลย ขามาเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดัดขามัน ซึ่งมันก็จะมีหลายวิธีแต่ว่าอันนี้ไปศึกษามา พอ นิดหน่อย <laughs> มันยังไม่ได้ลองทำว่าจะมาลองทำครั้งนี้แหละก็คือเราจะดัดขาไม่ใช่ดัดหางมันด้วยวิธีการใช้น้ำร้อนอ่ะมันจะเป็นยังไงเดี๋ยว รอชมและทำไป พร้อมๆกันนะครั้งแรกตื่นเต้นมากกลัวว่ามันจะพังแต่เขาบอกมาแล้วมันไม่ยากก็ไม่น่าพังเดี๋ยวจะต้มน้ำร้อนมาแล้วก็เนี่ยจะเอาส่วนหางเนี่ยจุ่มลงไปในน้ำร้อนแล้วก็ดัดมันขึ้นมาเนี่ยดัดมันขึ้นมาให้มันแบบอยู่ในระนาบเดียวกันกับเท้า แล้วก็แช่น้ำเย็น แล้วมันก็จะ ได้เดี๋ยวขออนุญาตไปต้มน้ำร้อนก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาลองทำกันนะสักครู่ อ่ะโอเคต่อเนื่องกันเลยนะ เมื่อกี้เคลียร์พื้นที่นิดหน่อยเพื่อที่จะได้ให้มันไม่เปียกก็ตอนนี้เราก็มี มอนที่ หางมันตกเนาะ แล้วอันนี้ก็เป็นน้ำร้อนอันนี้ก็น้ำเย็นไม่ใช่น้ำเย็นหรอกก็น้ำธรรมดาเราจะเอาขาหางจุ่มลงไป โอ้รู้สึกว่าแก้วมันจะเล็กไปหน่อย1 2 3 4 5เขาบอกจุ่มไปประมาณ5วิ เป็นไงบ้างเฮ้ย อ่อนเลย อ่ะทีนี้เราก็ดัดซะหน่อย ดัด มันก็อ่อนนะแต่ว่า อีกสักนิดอีกสักนิดอ่ะ1 2 3 4 5โอเค ยกหางยกหางเลยซะหน่อย ยกหางยกหาง น่าจะประมาณนี้เนาะอ่ะทีนี้เราก็ แช่น้ำเย็น มันอยู่ได้ไหมเนี่ยมันจะยืนได้ไหมเนี่ย อ่ะ เฮ้ย ออกมา นี่ มันจะยืนได้แล้ว แต่รู้สึกว่า มันก็ยังเยอะไปอ่ะ ยังไม่พอ ยังไม่พอ ต้องยกหางขึ้นอีก โอ้โห แช่น้ำเย็นแล้วก็แข็งเลย อ่ะ ไม่เป็นไร เราจุ่มน้ำร้อนใหม่อีกที ปึ๊บ โอเค จุ่มน้ำร้อนแล้วก็ดัดขึ้นอีกหน่อย นะ โอ้ย หาง ดัด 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 เนาะ ก็ถ้าเกิดดูตามนี้ เนี่ย เราก็จะดัดให้มัน เท่ากันกับขา ซึ่งน่าจะเกือบได้แล้วแหละ ค่อยอีกที น้ำมันจะเริ่ม โอ้ น้ำก็ยังร้อนอยู่ โอเค น้ำก็ยังร้อนอยู่ ขอดัดอีกนิด ก็ไม่เคยทำอ่ะเนาะ เราก็ตื่นเต้นหน่อย <laughs> กลัวว่าพอจุ่มๆไปแล้วมันจะหักหรือว่ามันจะมีปัญหา น่าจะได้แล้วแหละ เนี่ย ขามันรู้สึกว่าเนี่ยอยู่ระนาบเดียวแล้วกับหาง เนาะ น่าจะประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้ เราก็ลงน้ำเย็น มันยืนได้แล้ว มันยืนได้แล้ว ได้แล้วใช่ไหม คุณเอเลี่ยนของเรา ถ้าสังเกตดูขากับหางมันก็อยู่ระนาบเดียวกันแล้ว ถือว่าประสบความสำเร็จ กลายเป็นเอเลี่ยนสุดหล่อแล้ว เบล เราจะไม่ล้มแล้ว ก็น่าจะเท่านี้ มันก็ยังงอๆอยู่นิดหน่อย เดี๋ยวค่อยไปดัดเพิ่มเอาเองแล้วกัน มันจะเสียเวลาไม่งั้นก็ โอเค ก็เป็นอันจบคลิปเพียงเท่านี้ ก็ถ้าเกิดใครมีปัญหาโมเดลมีปัญหา มันงอ มันเด้ง มันอะไร ก็เหมือนกับพวกดาบที่ใส่มาแล้วมันงอใช่ไหม ก็เอามา จุ่มน้ำร้อนสัก 5 วิ 10 วิ แล้วก็มันดัดๆ แล้วก็แช่น้ำเย็น เนี่ยเขาแนะนำมาก็ทำได้เลย โอเค วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชม เดี๋ยวคงจะได้เลิกเล่นกันสักที <laughs> วันนี้สวัสดีครับ